วันนี้เรามาทำอะไร
เรามาเดินเล่นที่สวนสาธารณะกันนะครับ ทุกคน
เฮ้ย
เล่นอะไรกันวะน่ะ
อะ
กูมาดูอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย นาย
เพื่อน
นายเล่นอย่างนี้มันผิดวิธีนะ
เล่นไงอ่ะ
นายต้องนั่งเป็นนายต้องนั่งตรงนี้
บอกหน่อยได้ปะ เล่นให้ดูก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณมากเพื่อน
นายต้องนั่งอย่างนี้จริงๆมันจะเล่นอย่างนี้
ดูที่โซคาย
นี่คือวิธีเล่นที่ถูกต้องนะครับ
มาก
โอเคครับ
แทงมาแทงมาหน่อย
โอ้
ไป
และนี่ก็อีกคนทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ออกกำลังกายไง
เล่นอย่างนี้มันผิดนะครับ ลงมา
เอาเล่นยังไงอ่ะ
วิธีเล่นที่ถูกต้อง เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ฝึกกล้ามเนื้อแขนส่วนบน
Wow.
นะครับ อันนั้นกับอีกคน <laughs> เล่นอะไรอยู่ครับ
อ้าวมันไม่เล่นแบบนี้เหรอ
วิธีเล่นมันผิดวิธีนะครับ เล่นอย่างนี้ มันต้องเดิน มันต้องใช้สองขา เล่นอย่างนี้ โอเคไหมครับ
ประโยชน์ของการออกกำลังกายทางด้านร่างกายคืออะไร
สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น
เสริมสร้างกล้ามเนื้อ จิตใจล่ะ
มีสมาธิในการจดจ่อในการออกกำลังกาย
ไม่ฟุ้งซ่าน
สังคมล่ะ
ได้ช่วยเหลือกันเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ
อย่าลืมมาออกกำลังกายกันนะ
เย
เย้้